ตั้งแต่เรารวมกลุ่มหรือว่า ตั้งเป็น Cheerthai Power เนี่ยเราบอกเลยเฮ้ยเราเชียร์เราไม่มีข้อแม้ เรามีหน้าที่ support ด้วย หน้าที่ในสนามผลงานไม่ดีไม่ใช่หน้าที่ของเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย เรายังอยู่ข้างคุณนะฮะ สำหรับปีนี้นะครับก็ 22 ปีแล้วในการก่อตั้ง Cheerthai Power ครับเราเห็นว่าทีมชาติไทยเนี่ย ไม่มีกองเชียร์เลยไม่เหมือนต่างประเทศนะครับก็เลยมีการรวมตัวกันนะครับโดยการนำของ คุณพินิจงามพิงค์นะครับแล้วก็แฟนบอลที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับจากหลายๆสโมสรในประเทศไทยกองเชียร์เราคือกองเชียร์ที่เข้ามาได้ทุกเพศทุกวัยนะครับช่วงแรกนะครับที่รวมตัวรู้สึกว่าในรายการฟุตบอลเอเชียนคัพมีกองเชียร์รวมๆกันอยู่ประมาณ 30 ถึง 40 คนประมาณเท่านี้เองครับต้องบอกว่าหลายๆคนมาจากหลายสโมสรก็มีการพูดคุยกันเฮ้ยดีอ่ะทำแบบนี้มัน work นะรู้สึกนักเตะมันมีกำลังใจนะครับมีพลังแฝงในการเล่นให้เราเชียร์นะครับก็มีการพูดคุยกันติดต่อกัน เพื่อให้แบบว่ามีการก่อตั้งกลุ่มให้ใหญ่ขึ้นมีการเชียร์ที่เป็นรูปธรรมขึ้นมีเพลงมีอุปกรณ์ต่างๆเสริมเข้ามาเพื่อสร้างสีสันในการเชียร์ตั้งแต่เรารวมกลุ่มหรือว่า ตั้งเป็น Cheerthai Power เนี่ย เราบอกเลยเฮ้ยเราเชียร์เราไม่มีข้อแม้ เรามีหน้าที่ support ด้วย หน้าที่ในสนามผลงานไม่ดีไม่ใช่หน้าที่ของเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย เรายังอยู่ข้างคุณนะฮะ ประทับใจแหละสำหรับผมที่สนามมีดิ่งผมไปที่เวียดนามเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ ถ้าเกิดใครอ่านคอมเมนต์นะต่างประเทศจะมีการบัฟกันระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามอยู่พูดแบบสะใจหน่อยก็คือแบบวันนั้นไปยิงอุดปากที่เวียดนาม 3-0 วันนั้นผมอยู่ในสนามผม สะใจมากนะแล้วก็อีกสิ่งที่ประทับใจเลยคือกองเชียร์เราประมาณ 1,500 คน สะกดกองเชียร์ 40,000 คนในสนามของเวียดนามได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราประทับใจครับ นักเตะ เล่น 90 นาทีผมว่าเขาเหนื่อยกว่าเรานะอย่างน้อยเนี่ยเขาได้ยินเสียงเพลงเราเนี่ยเขายังรู้ว่าเฮ้ยพวกเรายัง support เขาอยู่ให้เขารู้ว่ากูต้องเอาหน่อยว่าไม่ใช่เพื่อตัวกูเองละเพื่อกองเชียร์เราด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วแฟนบอลเนี่ย มันมีหลายแบบบางคนเข้ามา ตอนที่แบบผลงานทีมดีอยากดูอยากเชียร์อาจจะติดเสพชัยชนะเอ้ย เวลาผลงานไม่ดีไม่โอเค AFF ซูซูกิครับอันนั้นรู้สึกว่าผลงานแล้วก็อะไรนะครับแบบของทีมชาติไทยอาจจะไม่ค่อย work นะฮะ ก็เราก็ทำป้ายทิฟโฟขนาดใหญ่ ซึ่งเต็มอัฒจันทร์เลย ก็จะเขียนคำว่ากูอยู่ข้างมึงคือแบบสัญลักษณ์นิ้วชี้มาที่โลโก้ของทีมชาติไทยนะครับ เพื่อให้นักเตะเห็นให้ อย่าท้อวันที่แบบไม่มีแฟนบอลเลย แม่งศรัทธาไม่มีละไม่เหลือแล้ว อย่างน้อยหันมาข้างหลังเนี่ยตรงโซนเอ็นนะครับ คุณยังจะเห็นนะครับกลุ่ม Cheerthai Power แม่งยังอยู่ข้างคุณอยู่นะฮะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แต่ไม่มีใครสมหวัง 100% หมด ผมก็คิดว่า แค่บอลแมตช์เดียว แมตช์หน้าเดี๋ยวก็มีทีมชาติไทยให้ผมเชียร์อีก ผมก็ยังต้องไป support เขาเหมือนเดิม ผมเชื่อว่าวันหนึ่งมันก็ต้องมีเป็นวันของเราที่เราแบบได้สมหวังกัน ทั้งสนามทั้งประเทศแล้วก็ ทุกๆคนได้สมหวังพร้อมๆกันนะครับถ้าคุณเป็นนักเตะ ไม่มีใครอยาก เตะบอลโดยไม่มีกองเชียร์ไม่มีบรรยากาศที่ดี ไม่มีเสียงเชียร์ ผมอยากให้ทุกคนน่ะช่วยกันนะครับ เราจะเห็น กองเชียร์เต็มสนามในการเข้าไปเชียร์ในสนามราชมังซึ่งเราไม่ได้ใช้มา 8 ปีแล้วนะครับอยากเชิญชวนทุกท่านมาให้กำลังใจกันที่สนามมากกว่านะครับ เชียร์สุดใจไทยแลนด์